ครับสวัสดีครับเมื่อกี้กินอาหารเสร็จนะครับคลิปที่หนึ่งเสร็จกินอาหารเสร็จก็ อ่าจะไปพูดถึงกาแฟอ่ากินเมื่อกี้อ่าแหนมเนืองกับ อ่า กับยำคะน้า ยำกั้งคะน้ากุ้งสด อร่อยดีหมดแล้วครับเนี่ย ห้าไม้แปดร้อยสองร้อยแปดสิบเก้าบาทโอเคนี่เท่าไหร่ไม่รู้เขาลืมรวมจ่ายไปแล้วครับ เอ่ออันนี้มาดูกาแฟ Coffee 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 เป็นร้านกาแฟข้างในอันนี้ก็สวยก็ลองหมุนดูก่อนเมื่อกี้มีใครมา โอเค เอ่อชื่อว่า เอ่อบ้านไม้บ้านไม้คาเฟ่อยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นวันนี้สิบสองตุลาคมหกแปดมันอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ถุงป้าป้าเนี่ย <laughs> ป้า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 นะครับเปิดได้ห้าปีแล้วครับเมื่อกี้ถามเขา วันนี้ก็ มาดูกลุ่มกาแฟนะครับก็ผมสั่งเขา Black Coffee เอ่อทำจาก อ่ายี่ห้อบาซิเลียนอะไรซานโตส สามคั่วขนาดคั่วกลางครับก็ ก็เหมือนที่เคยชอบที่แถวโคราชมีร้านหนึ่งที่โซฟากาแฟโซฟาคาเฟ่ ก็หอมคั่วกลางก็ได้ครับ เอ่อถ่ายรูปให้หน่อยครับ ใส่ช้อนเลยครับ ครับ ก็ถือว่า เป็นอะไร ผมมาดูรีวิวแล้ว สี่จุดห้า ดาวอาหารทุกอย่าง แล้วก็สนใจถ้ามาบ้านไผ่ ต้องมาที่นี่เปิดร้านกาแฟพวก แบบเย็นๆสบายๆบนฟ้าก็คุ้นๆโล่งๆครับข้างในมีห้องแอร์สองท่านมีอาหารแล้วก็มี coffee ครับแหล่งแม่น้ำ ก็ มาจะจะจะห้องแอร์ก็ได้ธรรมดาเนี่ยเป็นไม้เก่าๆเนี่ยเป็นวินเทจเนี่ยครับเฮ้ยผมชอบจังเลยเนี่ยเนี่ยชอบจัง <laughs> เด็กญี่ปุ่นนะมั้งเนี่ยเขาขนมานะครับวันนี้ก็มารีวิววันที่สิบสองกันยายนหกแปดตุลาหกแปดครับก็บ้านไม้คาเฟ่ก็ในเพจเขียนว่าภาษาไทยบ้านไม้บาบิลอน B A R B E L O N E นะครับภาษาอังกฤษบ้านไม้คาเฟ่ ครับอยู่ตำบลอยู่อำเภอบ้านไผ่อยู่ในกลางเมืองนะครับครับเลยเทศบาลมาเลยอำเภอมา มาครับวันนี้ กินแล้วแบบ สบายๆนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ หยุดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันนี้วันที่สิบสองวันอาทิตย์พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่งวันเอ่อวันสวรรคตสิบแปดสิบเก้าก็หยุดยาวคนแขกไปเข้ามาเยอะนะครับครับมาว่างมาครับโชคดีมีตังใช้ครับสวัสดีครับ